13 คนเนาะที่ยายเลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ใครจ้างยายไปทำงานยายก็ไปหมดขอให้ยายได้เงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
บางทีไข่ลูกหนึ่งนะแบ่งกัน2 คน 3 คนเขาถามว่าแม่กินข้าวหรือยังแม่บอกกินเถอะลูกแม่กินแล้วทั้งๆที่ยังไม่ได้กินหรอกบางคนก็แม่ครับบางคนก็แม่จ๋าเดี๋ยวหนูเช็ดน้ำตาให้ไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตาแต่มันก็อดกั้นไม่ได้เราคิดว่าถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่มีแม่ไม่มียายแล้วเด็กๆเนี่ยจะอยู่ยังไงรักเขามากห่วงเขามาก
ชื่อยายสังเวียน ปะทักขินังจ้ะอายุ57 ปีแล้วจ้ะ เป็นคนโคราชจ้ะตอนนี้มาอยู่ที่พานทองจังหวัดชลบุรีแต่แฟนคนแรกอะยายเขาเสียแล้วทีนี้ยายก็มามีแฟนที่สองก็เลยตามแฟนมาทำมาหากินที่นี่ยายเก็บของเขาขายไม่มีที่ดินเช่าเข้ามาตลอด13 คนเนาะที่ยายเลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ไล่จากม.4 ลงมาจนถึงอนุบาลคนทำงานแล้วก็มีเด็กๆที่เลี้ยงส่วนใหญ่คือแม่เขาไม่มีแม่เขาทิ้งไปยายก็ต้องเอามาดูแลยายจะทิ้งไม่ได้ใครจ้างยายไปทำงานยายก็ไปหมดขอให้ยายได้เงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบางคนก็จ้างไปตัดไม้บางคนก็จ้างไปถอนหญ้าบางวันไม่มีไปขอข้าววัดมาสู่หลานกิน
บางทีไข่ลูกหนึ่งนะแบ่งกัน2 คน 3 คนเขาถามว่าแม่กินข้าวหรือยังแม่บอกกินเถอะลูกแม่กินแล้วทั้งๆที่ยังไม่ได้กินหรอก
ก่อนยายจะนอนเนี่ยยายให้หลานนอนหมดยายนอนปลายตีนหลานเพราะที่มันแคบฝนตกก็สาดหน้าสาดหลังบางทีก็เอาผ้าคลุมบางคนก็เอาผ้าเนี่ยใส่หัวไว้ไม่ให้ละอองฝนเข้า ก็เลี้ยงด้วยกำลังจ้ะเอารถซาเล้งนี่ไปส่งโรงเรียนเย็นก็ไปรับ บางทีรถก็เสียโบกมือน่ะฝากรถไปส่งให้หลานให้หน่อยเข็นรถกลับมาไว้ยายก็ตามไปดูอีกว่าไปถึงไหมคือเป็นห่วงเขากลางวันเนี่ยไม่เคยได้พักจ้ะก็เจ็บขวดเจ็บอะไรไปขายแล้วก็มาไว้เด็กไปโรงเรียนคนละ20บางทีก็15สุดแล้วแต่กำลังยายไม่มีให้เขาอ่ะเขาก็ไปมองปากชาวบ้านยายก็สงสารเขาเวลารถน่ะสตาร์ทไม่ติดมาดีดขายายเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเจ็บทุกวันนี้ยายก็ยังเดินกระเพกกระเพกอยู่เลยสอนให้เขาปลูกนู่นปลูกนี่ทำนี่นะลูกทำนี่นะเขาก็ตามกันไปเป็นแถวเราต้องสู้นะลูกนะเราคนจน
นั่งกินข้าวบางทีน้ำตาร่วงหลานถามแม่เป็นไรบอกว่าผมเข้าตาบางคนก็แม่ครับบางคนก็แม่จ๋าเดี๋ยวหนูเช็ดน้ำตาให้ไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตาแต่มันก็อดกั้นไม่ได้เราคิดว่าถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่มีแม่ไม่มียายแล้วเด็กๆเนี่ยจะอยู่ยังไงรักเขามากห่วงเขามาก
พอเราแกล้งหลับไปเขาก็จะเอามือแม่ทางตาแม่แม่อย่าหลับไปเลยนะแม่ต้องตื่นมาคุยกับหนูนะบอกแม่หลับตายไม่ได้หรอกลูกชีวิตหลานยังอยู่
เชษฐ์สมัยพระลูกเขาขับรถเข้ามากำลังเก็บของเก่าไปขายเขาก็เอาข้าวเอาอะไรให้ยายนะผมช่วยยายนะบอกกับลูกหลานเทวดาลงมาโปรดแล้วลูกตั้งแต่นั้นมาเขาก็ดูแลยายเรื่อยมาตลอดเลยที่อยู่ตรงนี้นะลุงเชษฐ์เขามาเช่าให้จ้ะได้อยู่อาศัยจ้ะได้ทำมาหากินจ้ะเพราะยายเคยบอกเขาไว้ว่าถ้ายายตายนะขอให้ดูลูกหลานให้ยายด้วยเขาก็รับปากคนเรามันไม่แน่นอนเนาะวันข้างหน้าไม่รู้อะไรจะเกิดกับยายแต่ยายก็ไม่อยากจะเป็นอะไรนะอยากให้ดูหลานไปถึงฝั่งถึงฝาก่อนชีวิตยายยายก็มีความสุขแล้ว